บนเวทีก่อน
เอาง่ายๆว่าจบตรงนี้พักไม่กี่นาทีนะต่อเนื่องเลยครับ ให้ชมกันเลยต่อเนื่องเลยครับจบโกมวยไทยเกียรติเพชรโกสปอร์ตก็พักไม่กี่นาทีครับแล้วก็เปิดทีสปอร์ตชมต่อเลยครับ เอาละครับยกที่3ยกที่3คู่ที่3แสนเก่งเดชเพชรสีทองกับน้ำเงินก้องวิชาป.พีณภัทร กรรมการ จำลองแสงสายสีครับตัดสินชี้ขาดคู่นี้ครับ
ต้องเร่งต้องคิดให้เร็ว ทำให้เร็วครับ ก้องวิชาป.พีณภัทร คิดช้าทำช้าโดนดิ ขวาครับ ต้องเร่งต้องปรับเกมครับ มัวแต่ช้าๆได้พระเล่มงามไม่ได้นะครับก้องวิชาเพราะว่าดูแล้วเหลี่ยมตัว เชิงมวยจะเป็นรองนะครับ นี่ครับแล้วนี่ครับกดดันด้วยครับขยับเข้าหาเลยครับแสนเก่งโดนศอกสะบัดซ้ายได้มา
ไม่ให้จับครับไม่ให้จับ มวยไทยมีลูกแก้ลูกกันครับเข่าวงในก็แก้ด้วยลูกศอกนี่แหละครับสะบัดศอก สลัดหนีวงในออกมาก่อนครับก้องวิชา เข้าไปใหม่ครับชิงจังหวะวางขวาและซ้ายมาคืน มีการยักคิ้วไว้ด้วย
เป็นนักมวยอารมณ์ดี เดี๋ยวก็รู้นะครับอารมณ์ดีตลอดหรือเปล่านะครับ ซ้าย
ซ้ายมาซ้ายคืนน่ะ
ซ้ายสวย
ครับคนละที สวยทั้งสองมุมครับมาซ้ายคืนโอ้นี่ลูกนี้ลูกจบครับเสียทรงเสียหลักหน่อยครับแสนเก่ง เขินเล็กน้อยครับ มวยนี่ยืนต้องยืนให้มั่นฐานต้องให้ดีนะคุณพิเชษฐ์
ใช่
มวยมันขับเคี่ยวกันมาแบบเบียดเบียดนี่ทรงมวยอาการมวยนี่สำคัญครับ
ฐานมวยสำคัญนะครับการยืนมวย ขาลอยนิดนึงไม่ได้โดนอาวุธคู่ต่อสู้ล้มลงไปก็เสียเหลี่ยมเสียอาการได้
ครับ
ดัน พาเขาเชือกหักหัก ได้ไหมไม่ได้
ที่หลักๆแน่ๆกรรมการก็ต้องดูที่อาวุธมวยไทยนะครับ แต่ถ้าดูอาวุธมวยไทยมันเท่ากันก็ต้องดูที่องค์ประกอบต่อมานะก็คือเรื่องของอาการมวยทรงมวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ว่ากันไปครับ มีทั้งศาสตร์และศิลป์และมวยไทยของเราศาสตร์คืออาวุธที่ออกอย่างนี้ครับ หมัดเท้าเข่าศอกศาสตร์เข้าไป คนละทีครับ ไม่มีใครยอมใครและมีใครถอยมีใครเดินครับปักหลักกลางเวทีเลยอย่างนี้ครับสุดยอดนี่คือยอดมวยแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชร แสนเก่งโยกจับตัดล่างเราไม่โอ้ยพลิกเหลี่ยมดูครับ นี่ฮะมันมาขบเหลี่ยมกันตรงนี้นะครับ
แหม ท่าประเทืองซะแล้วครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ เหลี่ยมอย่างนี้ไม่มี
สะบัดหู ชิงออกซ้ายสวยครับแสนเก่ง
นี่ ตรงนี้มีคะแนนแล้วครับอาวุธมีคะแนนแต่เหลี่ยมมวยทรงมวยนี่คะแนนไม่มีนะครับแต่ว่ามันมีอะไรในใจของกรรมการเหมือนกันแหละครับ โอ้โหเบียดจริงๆครับน้ำเสร็จแล้วครับยกที่3ภาพช้าครับ นี่เป็นยกที่3ที่ผ่านมาครับ ทันกันจริงๆครับซ้ายมาก็ซ้ายคืนนะจังหวะวืดของแสนเก่งนี่สะบัดศอกครับ อาวุธทันกันจริงๆครับ ความแข็งแรงความแข็งแกร่งนี่ยังไม่จากยังไม่หนีห่างกันเท่าไหร่ดีจังหวะเสียหลักของท่านแสนเก่งครับ วงในเหลี่ยมครับ
หลายๆคนก็ยังคิดถึงเสี่ยปุ๊อยู่นะ
ครับ
เสี่ยปุ๊ปอพินพัฒน์
นี่ละ
หัวหน้าค่ายมวยปอพินพัฒน์ตอนนี้ให้ทางเสี่ยสมานมาดูแลอยู่นะครับ
ครับ มีเสียเต้ปอพีรพัฒน์ล่ะครับดูแล นี่คนนี้ครับก้องวิชาปอพีรพัฒน์ดัน แสนเก่งตีอ้าว โอ้เหลี่ยมในก็ยังดูไม่ออกนะ วางแข้ง
เร่งเลยครับต้องเร่งแล้วครับ ต้องเร่งแบบพลังเทอร์โบครับตอนนี้ ช้าไม่ได้การนานไม่เป็นคุณแล้วนะครับต้องลุ้นกันต่อครับ ต้องเร่งให้เห็นทำให้ชัด ต้องวิชาเด้งเด้งได้ซ้าย
โอ้โหเอาสิครับ ดูที่อาวุธนะครับ ดูที่อาวุธครับ ดูที่อาวุธที่เขาออกครับนี่คือยอดมวย102 ปอนด์ ชกยังกระมวยเงินแสนเลยครับปางซ้ายหน้าของแสนเก่งและจับรวบ วงใน เหลี่ยมครับตีคนละทีตบเข้าไปชายโครง ยังไม่มีใครยอมใครนะครับ ร่างกายวางซ้ายครับแสนเก่งและพับขาพับครับ พับแล้วตีใน แกตีแล้วแกตีเอาทรงเอาเหลี่ยมตลอดครับ ตีแล้วกอดล็อกหมุน
ซ้ายหน้าดีครับมีขวาหลังด้วยครับ ตอนนี้ก้องวิชามีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เด้งขึ้นไหม โอ้โหนี่ครับสถานการณ์นั้น เร่งให้ยอดวิชาก้องวิชานะครับขออภัย โอ้ยโดนซ้ายศอกเอ้ากดมาตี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 
โอ้โหเสียงเชียร์เสียงเฮในสนามครับบรรยากาศ วันนี้พี่น้องแฟนมวยเยอะจริงๆครับ จำตาจะเตะแล้วเสียหลักครับแสนเก่งเอายอดวิชาตีตีซ้ายตีขวาตีขวา เอาแสนเก่งฉากออกไปเตะมาขวาคืนเอาซ้ายมาซ้ายคืนโอ้โหคนละทีมาติดบังครับจับวงในดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมเข่า ต่างคนต่างล็อกล็อกติดเชือกโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนี่มุมของก้องวิชาครับ ก้องวิชาปอพีนภัทร
เร่งขวางดันแทงฟัดรัดในแสนเก่งแม่ครับมีโฮมเข้าเชือกนิดนึง เรียกเรตติ้งน่าดูนะครับเสียเดชบอก วางจังหวะวางแข้งขวาสวย สลับขาซ้ายทีหนึ่ง แม่นี่ครับลูกสลับขาเอาแล้วครับก้องวิชาไม่ท้อ เขาบอกว่าท้อมีไว้ลิงถือ
วงนอกก็แสนเก่งนี่แหละครับได้ทั้งซ้ายหน้าขวาหลังเอาสลับขวาเตะขวาซ้ายมาอีกดอกหนึ่ง ถีบโชว์เลยทีนี้ครับแสนเก่ง control เกมแล้วครับ ไปเป็นชุดเลยทีนี้ครับ โอ้วงในของทางด้านก้องวิชา จับได้แล้วก็ดูแล้วครับแผ่วลงไปหน่อย โชว์เลยครับหมดยกที่4พอดีเลยครับการบ้านงานเข้าแล้วครับ
สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับ นี่คือภาพ ช้าการชกในยกที่4นะครับของมวย คู่ที่3ศึกมวยไทยเกียรติเพชร โกสปอต ขอบคุณเสียชายครับ สิทธิรุตเสถียรจารุพงษาครับโปรโมเตอร์พีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ หรือว่าโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับบ้านพลเมืองดี ตอนนี้ ผ่านไป2คู่ก็สนุกเลยนะครับ
ยกที่5ยกสุดท้าย ดูว่ายาฉีดหรือจะเป็นยาชาครับ ฉีดให้ก้องวิชาครับ เอาดันดันสับศอกครับไม้ตายต้องเอามาใช้เยอะๆหน่อยครับหมัดกระศอกทางด้านก้องวิชา แสนเก่งนี่เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงแล้วครับจังหวะอย่างนี้ฮะ ประเภทฝีมือประเภทเชิงครับ มวยประเภทเหลี่ยมประเภทเชิงนี่คุณวิเชษฐ์อย่าให้เขาได้เป็นผู้นำนะฮะ ถ้าเป็นผู้นำแล้วผู้ตามนี่เหนื่อยหน่อยครับ
โอ้โหเรียกว่า speed ควบเข้าเส้นชัยเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้ครับ
ครับ
โอกาสของก้องวิชา200,000 เอ้า คงจะต้องปรับเกมนิดนึงครับ จากแข้งเข่ามาเป็นหมัดแล้วครับ อ่ะแย่ จะมีไม้เด็ดหรือเปล่าไม่ได้อีกครับถ้าเข้าวงในแบบนี้ แสนเก่งบอกว่ารักฉันนานๆครับสุนทราภรณ์
ไม่อย่าเป็นเป้านิ่งครับเพราะถ้าเป้านิ่งนี่ก็พลาดได้ครับ นี่ฮะนอกจากไม่เป็นเป้านิ่งแล้วก็มีซ้ายสกัด ก็ต้องมีออกอาวุธโต้ออกอาวุธเถียงสกัดดักเอาไว้นะครับ ไม่ฉะนั้นฝ่ายตรงข้ามจะได้ใจ นี่กองเชียร์มุมแดงครับมุมแสนเก่งครับมวยจากโคราชนครราชสีมา เป็นคู่แฝดครับนี่เป็นแฝดน้องครับ แสนไกลนี่เป็นแฝดพี่ครับชกในรายการวันนี้เหมือนกันนะครับชกในช่วงแรก แพ้คะแนนวันผู้ใหญ่ไปแล้วครับแต่คนนี้แสนเก่งฮะ เจอกับก้องวิชา อีกไม่กี่อึดใจก็จะรู้ผลแล้วครับ1 นาทีสุดท้ายของยกที่5ยกสุดท้ายแล้วครับ
ปีกลองเชิด ปีเร่งกลองรัวครับอ้าวท้อซะแล้วครับ แม่ไหนบอกว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือครับ แสนเก่ง แฝดน้อง วันนี้ครับโอ้โหโดนหมัดขวาเหมือนกันครับ แสนไกลแฝดพี่แพ้เป็นคู่แรกเปิดรายการครับ
ครับ
นี่ครับแม่ก็ถ้าชนะก็ถือว่าแพ้คนชนะคน
ก็เหมือนที่ผมมีคนเขากล่าวเอาไว้นะมันเป็นเหตุเป็นผลจริงๆนะ
ถ้ารู้อย่างนี้ก็เชียร์ตรงข้าม
มันก็ไม่แน่นอนแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณสังเกตได้เลย นะจะเป็นแฝดไหนก็แล้วแต่ศึกไหนก็แล้วแต่ส่วนมากนะครับ ก็มีนะครับวินคู่แพ้คู่อะไรเงี้ยชนะคู่ก็มี แต่ส่วนมากเขาบอกว่าเหมือนจะแพ้คนชนะคนนะว่ากันอย่างนั้นครับ อันนี้เขาว่ามาก็ว่าต่อนี่จับมาที่เสียชายโกสปอร์ตครับ อันนี้ผลงานเป็นที่พอใจครับเพราะมวยก็ถูกอกถูกใจพี่น้องแฟนมวยในสนามแล้วก็หน้าจอ โกโซเชียลโกสปอร์ตของเราครับ ทุกเสาร์ครับถ่ายทอดสดเวลาดีๆอย่างนี้ครับ จบแล้วครับยกที่5ยกสุดท้ายครับเป็นยอดมวยแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรครับ102 ปอนด์มุมแดงแสนเก่งเดชเพชรสีทองน้ำเงินก้องวิชาป.พีณภัทรครับ กรรมการ จำลองแสงใสสีครับดูคะแนนทั้ง3ท่านแล้วไปแล้วครับวันนี้แฝดผู้น้องครับแสนเก่งเดชเพชรสีทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนก้องวิชาป.พีณภัทรไป